สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ชายเล็ก อยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหน ก็เลย จะมาดูกรองแอร์นะครับ เพราะว่าตอนนี้อากาศมันร้อน อากาศมันร้อน แอร์มันไม่แรงครับ ก็เลยสงสัยว่ากรองแอร์จะตันนะครับ ก็เลยมาดู จะมาทำ แกะดู ว่ามันตันหรือเปล่า ครับ เราไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับ ก็เปิดเก๊ะออกมานะครับ วิธีนะครับ ผมก็ไปดูใน YouTube มานะครับ ว่าเอาเก๊ะออก อ่า เดี๋ยวเราจะมาแกะนะครับ ผมก็ไม่เคย ไม่เคยจะแกะนะครับ ซื้อมา หลายปีแล้ว แกะอ่าครับ แกะออกอย่างง่ายครับ โอ้ฝุ่นเขรอะเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ข้างในฝุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างนะครับ ต่อไปกรองแอร์นะครับ จะอยู่ส่วนข้างในนะครับ ตรงนี้นะครับ แถบยาวๆนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมจะถ่าย รูปให้ดูอีกครั้งนะครับ อันดับแรกที่เห็นมาครับก็ว่า บีบตัวนี้ออกนะครับ บีบตัวนี้ออก แล้วก็ดึงแผงออกมา อ่าจริงครับ โอ้ฝุ่นเขอะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็บีบตรงนี้นะครับ บีบนี่นะครับ นี่ มันจะขยับได้นะครับ บีบนะครับ อ่าบีบ เสร็จแล้วก็ ดึงออกนะครับแน่ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเช็ดไปล้างนะครับถอยก่อน ส่วนแอร์กรองแอร์นะครับ จะเป็นแผ่นสีขาวๆอยู่ตรงข้างในนี้นะครับ แต่เราจะดึงออกมานะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะทำการ ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาครับ แน่ จะประมาณนี้นะครับ ดึงดึงดึงออกมานะครับ อ่าออกมาแล้วครับ นะครับกรองแอร์ดำปีเลยนะครับ ข้างในฝุ่นเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาด อ่า ตรงนี้ก่อนนะครับ
ส่วนตรงนี้นะครับผมก็ได้ทำความสะอาดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สะอาดเงางามครับผม
ก็หลังจากที่ เมื่อกี้ได้เช็ด ทำความสะอาดภายในช่องแอร์พัดลมเสร็จนะครับ ก็มาดูชิ้นชิ้นส่วน ที่ถอดออกมานะครับ อันท่านแรกก็จะมีเกะ หรือลิ้นชักอะไรเนี่ยที่เขาเรียกกันนะครับ ก็เช็ดถูทำความสะอาด ฝุ่นออกให้หมดนะครับ ชิ้นตัวมานะครับ ก็ฝาปิด ช่องแอร์นะครับ ก็เมื่อกี้ฝุ่นเกลอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วครับ ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามอ่า ตรงนี้อืมผมไม่แน่ใจเขาเรียกอะไร มันจะไปไว้ปิดตรงข้างใต้ ข้างใต้พัดลมครับ ข้างใต้ตู้แอร์นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เอาไว้รองซับเสียงกับช่องตัวนี้นะครับ ขออนุญาตเสียบไมค์นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวไฮไลท์เลยที่เรา เปลี่ยนออกนะครับ ก็เป็น กรองแอร์นะครับ อันนี้อันเก่านะครับ มาจากรถเลย อ่าครับดำเลยนะครับ ฝุ่นเขอะ ถึงว่านะครับ ไอ้ลมมันไม่พุ่งครับ ลมในช่องแอร์มันไม่พุ่งออกมา อันนี้ตัวใหม่นะครับ ที่เราได้ซื้อมานะครับ เห็นสีแตกต่างกันสุดๆเลยนะครับ ขาวกับ ดำ นะครับ เวลาไปซื้อมานะครับ มันก็จะมี กล่องอย่างนี้ อ่า อันนี้ของ โตโยต้า โตโยต้าตรงรุ่นเลยนะครับ โตโยต้าเดนโซ่ Made in Japan ครับผม มันก็จะมีหลายเกรดหลายราคานะครับ ไอตัวนี้ผมซื้อที่ร้านอะไหล่ยนต์นะครับ สองร้อยห้าสิบนะครับ ไม่รู้ถูกหรือแพงครับ แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ช่องมันจะใหญ่ มันจะกรองฝุ่นได้ไม่เยอะ อันนี้ทางร้านเขาแนะนำมานะครับ ผมก็เลยเลือกช่องช่องทีที ให้มันกรองได้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะไปประกอบกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม อันดับแรกนะครับ ชิ้นส่วนแรกก็จะเป็นชิ้นชิ้นนี้นะครับ ไม่รู้ไปเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเอา ใส่ข้างใต้ช่องแอร์เลยนะครับ อาจจะใส่ยากนิดนึง ดูกันนะครับ นะครับมันมันเห็นไหมครับมันอยู่ข้างใต้นะครับ ครับเรียบใส่ไปแล้วครับหนึ่งตัว สองตัวครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ ตัวนี้ก็ใส่ไปเรียบร้อยครับ เห็นแต่หลัง ไม่เห็นแน่ ผู้บรรยายครับ เรียบร้อยนะครับหนึ่งตัวครับ ต่อไป ขออนุญาตนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเอากรองแอร์เข้าใส่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ กรองแอร์ตัวนี้นะครับ อยู่ในถุงนะครับ อืม ตามที่ดูคลิปมานะครับเขาก็บอกว่ามันจะมีลูกศร ชี้ว่า เข้าตรงไหนออกตรงไหนนะครับแต่ ตัวนี้ไม่มีนะครับ ผมก็จะเอา ตัวหนังสือขึ้นเลยนะครับ เราจะยัดใส่ในช่องนี้นะ เห็นไหมครับก้มนิดนึงครับ ดันไหมครับ ครับ ครับง่ายๆครับมือดันเข้าไปเลยครับ พอดีครับผม เพราะมันเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ โตโยต้า วีออส สองพันสิบ นะครับ ถ้าไปให้ช่าง ที่ร้านทำบอกว่าเปลี่ยนกล่องกรองแอร์นะครับ ผมคิดว่าเขาก็ไม่น่าจะเช็ดล้างให้นะครับ นี่เราทำเอง เราเช็ดถู ตามใจเราเลยนะครับ เพราะรักความสะอาดครับต่อไปจะเป็นฝา ฝาปิดช่องแอร์นะครับ มันมีสองหัวนะครับไม่ต้องงงครับ จะมีลูกศรชี้ครับอัพเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ง่ายๆครับ ใส่ตรงรูเสร็จดันเข้าไป แน่นเลยครับแน่นเหมือนเดิมครับ ต่อไปนะครับก็ เกียร์รถครับ เกียร์รถที่ทำความสะอาดเรียบร้อย อะไรเรียบร้อย ก็ใส่ไปเลยนะครับ มันจะมีช่อง ช่องหมุนอ่าเอาไว้หมุนนะครับได้ตัวเสียบตรงด้านข้างนะครับ แล้วก็ เอา ดันครับ แต่มันก็ไม่ได้ มากมายครับ เสร็จครับดันเข้าไปครับ ดันครับเข้าหนึ่งข้างแล้วครับเข้าสองข้างครับ แค่นี้ครับ อ่า อ่าไม่ลง ก่อนนะครับทำไมไม่ลง หนึ่งนะครับ รู้สึกจะมีปัญหานิดหน่อยครับ ตรง ช่วง อ่า เรียบร้อยครับ ปิดสนิทเรียบร้อยเหมือนเดิมครับ แค่นี้ครับ ไม่ได้ง่ายแล้วก็ สะดวกสบายทำความสะอาดง่ายครับผม ชายเล็กรีวิวครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เปลี่ยนกรองแอร์ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ทำเองได้นะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ได้รับชมนะครับและขอขอบคุณ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรยังไงคอยติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ